สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่บะหมี่โหน่งโอ้ย เดี๋ยวไอ้นั่งนี่ก็ได้ให้แป้งนั่งนี่ บะหมี่โหน่ง ชาชาชานะคะน้องมากล้องมานั่งนี่ อยู่กับน้องก้องนะคะก้องสมุทร กับน้องสกาย
เนี่ยไลฟ์
เอาอะไร อุ้ย ก็คือโบโบบาบาแฮะ มีอะไรบ้างอ่ะ
เท่าไหร่
ตัวที่สอง
สอง
สอง
มีน้ำ
ดูเอาน้ำอะไร น้อง
มีลูกชิ้นปิ้งด้วย
น้อง ดูเอาน้ำอะไรอยากกินโอเลี้ยงว่ะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
น้ำเปล่ากับโอเลี้ยง
น้ำเปล่าไม่เห็นมีเลย
ไม่มีอ่ะ
เนี่ยอะไรเงี้ย คนละบาท
น้ำเปล่ากับโอเลี้ยง
น้ำเปล่าหนึ่ง โอเลี้ยงหนึ่ง
โอเลี้ยงสองดิ น้ำเปล่ากับโอเลี้ยง
โอเลี้ยงสองแก้วเลยเหรอ
อ่ะก็พี่ก็โอเลี้ยงผมก็โอเลี้ยงเป็นสอง
อันนี้ก็น้ำ
เดี๋ยวพี่จะคิดอยู่ว่าพี่จะกินอะไร
มีใครอยากกินลูกชิ้นด้วยไหม ใครอยากกินลูกชิ้นไหม
ที่
เอากี่ไม้ไม้ละ10 บาท
เอาห้าไม้
มีลูกชิ้นหมูปิ้งลูกชิ้นเอ็นหมูปิ้งลูกชิ้น ลวกจิ้มซีฟู้ด
เอาลวกเอ้ยเอาชิ้นหมู
หมูปิ้งเนาะ
อืม
พี่ก็เอาห้าไม้เลยบอก
เอาสี่ก็ได้ เผื่อไม่หมด
เดี๋ยวเอาไหมลูกชิ้น เอาห้าพี่อาร์มเอาไหม
พี่
อืม แกส่งมาแล้วเหรอ รอพรุ่งนี้นี่ไง
ก็ไปส่งมาเมื่อวานไงพรุ่งนี้
เลือกช่อง
ก็เปิดได้แค่เปิดแล้วนี่
ในขอดูก็ดูในไอสตูไง
ลุยเลย
ยังไม่เห็นบะหมี่เลย
ได้ละ
สั่งหรือยัง
อะไรเนี่ย
ก็รีบสั่งสิเดี๋ยวเพื่อน
โต๊ะอะไร
สอง
สวัสดีจ้ะ
ถ่ายคลิปเลยน้องน้องกล้อง <coughs>
อันนี้เกี๊ยว
ผมจะไลฟ์สด
น้องกาย เอาอะไรก็ได้
บะหมี่
อันนี้เราเอาไว้ก่อนเรายังไม่สั่งทองวาน
เขาเอาบะหมี่น้ำแบบ
อ๋อเราก็ติ๊กไว้ได้ว่าเสิร์ฟทีหลัง
ใช่
มีตั้งไงดีวะ
ฟ้าเสียงกล้อง
สา
รู้สึกหนาวแล้วนะ
โชว์ซิสลี่
เบลปะ
ไม่มัวมัวจัง
กล้องพี่มันมัว
เคยัง
อะไรอีก น้องกล้องเอาอะไรบะหมี่อ่ะ
บะหมี่ ต้มยำ
เอาต้มยำแห้งดีกว่า
ไปจ่ายเงินเลย ที่รถสีเหลือง
ไม่ได้ไปจ่ายเงินเลยหน้าสดอะ
เหรอเดี๋ยวเราก็เคลียร์กันว่าของพี่สั่งเท่าไหร่แล้วก็ จ่ายจ่ายเดี๋ยวโอนให้หนูเลย อันนี้80
อืม
80แล้วก็40 120
เอ้ยไม่คิดโทรหาบอก
เทน้ำแข็งใส่ดีกว่า120 ร้อย
คุณหนาว
ผมวันนี้เพิ่มด้วยนะ
หนาว
เนี่ยเหรอ
อือฮึ
ไม่เข้ามา
ของพี่บะหมี่น้ำใช่ไหม
อืม ไม่ของพี่ ต้มยำแห้ง
ผมเอา เพิ่ม บะหมี่เกี๊ยวน้ำ ต้มยำเพิ่มอีกหนึ่ง
บะหมี่เกี๊ยวน้ำต้มย
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับผมสวัสดี11ท่านนะครับ พบกับผมก้องก้องสมุทร
รถเหลืองเลย
ครับผม สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับเนาะ
ำบอกให้พี่หน่อย ไม่
นะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ ร้านบะหมี่โหน่งชาชาชาครับ ผม
ให้กินฟรี เรา
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่
อืม ของน้องกล้อง75
นี่มีหมูฝอย200
บวก
อร่อย
แค่หมู70ก็ไปแจก3 ห่อ100
75บวก8
อร่อยอ่ะ
อันนี้น้องกล้อง40บวกอีก40
เอาหอนเอาหอนนี้ไม่ถูก
เอาไหม นี่ทำน้องกล้อง มา
ช่วยฟังด้วยตรง เอาพี่อาร์ไอ้เนี่ย พี่
ใช่
ของกายอ่ะของหนูกับกายอ่ะ เรื่องหัว
ไม่ต้องบวกเงินก็ที่เหลือก็ของหนูจ้ะ170
นี่อ๋อ นี้
โอ้ยน้องกล้อง
น้องน้องน่าจะเล่น
สวัสดี 16ท่านครับสวัสดีครับ คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เราอยู่ ร้านบะหมี่โหน่ง
เอาเช่ๆพี่หน่อยหนึ่ง
อ๋อบอกไหม
บอก
อ้าวจ่าย
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวหนูต้องไปจ่ายตังค์ด้วย
ครับ
อ๋อทำแล้ว
สวัสดี18ท่านครับผม
รับอะไรไหมคะ
มื้อนี้เรา
อ้าวมาแล้วจ่ายมา
แล้วพี่โอนให้
แค่หมูอร่อย ลองกินไหน
พี่ลองคลิปนี้เอาไว้เท่านี้
แค่กินคือ
ฮะ